สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะคะ สำหรับคนที่สะดุดตากับภาพหน้าปกของคลิปนี้นะคะ นั่นแสดงว่าคลิปนี้นี่มีสารอะไรที่จะต้องการสื่อถึงคุณนั่นเองค่ะสำหรับใครที่เคยเข้ามาฟังคลิปแบบนี้ของเราแล้วนะคะ สามารถกดข้ามไปที่ time stamp นะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยฟังเอ่อเพิ่งเปิดคลิปนี้ขึ้นมาเป็นคลิปแรกก็ลองฟังดูก่อนนะคะ เอ่อการอ่านไพ่ของเราเนี่ยจะเป็นการอ่านไพ่แบบกึ่ง Random นะคะ ก็คือว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด <coughs> คลิปของเราทุกคลิปเพื่อเข้ามาฟังนะคะ พลังงานที่สื่อถึงคุณเนี่ยจะเกิดจาก ภาพหน้าปกของคลิป ถ้าคุณรู้สึกว่าเลื่อนผ่านแล้วมันสะดุดตานะคะ ก็แสดงว่าคลิปคลิปนั้นมีสารที่ต้องการจะสื่อถึงคุณนั่นเองค่ะ โดยการอ่านไพ่ของเราจะเป็นการอ่านไพ่ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็จะมีการเปิดเสริมด้วยไพ่ออราเคิลขึ้นมาค่ะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นการอ่านไพ่แบบเอ่อค่อนข้างไปในทาง healing นะคะ ก็คือว่าการอ่านเพื่อที่จะเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตมากกว่าที่จะเป็นการทำนายนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็บอกได้คร่าวๆ แต่เราอยากจะเป็นเชิงแนะนำมากกว่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทุกคนนะคะสำหรับเราไพ่เสียที่ขึ้นมาไม่ได้หมายความว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นและมันเป็นจริงเสมอนะคะ ไพ่เสียคือคำเตือนว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาอยากให้คุณระวังตัวนะคะ ถ้าคุณไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณควรจะทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือป้องกันเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ การอ่านไพ่เนี่ยนะคะคือการที่ถ้า เอ่อคุณทำอะไรมาก่อนหน้านี้ไพ่มันก็จะขึ้นนั่นเองนะคะว่าผลจากการกระทำที่คุณทำเนี่ยจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าการกระทำที่ผ่านมาของคุณเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียหรือว่าอาจจะไม่ใช่การกระทำของคุณก็ได้นะคะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ผ่านมาเนี่ยก่อให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีนะคะหรือไพ่ร้ายขึ้นเนี่ยคุณสามารถปรับปรุงในวันนี้นะคะเปลี่ยนการกระทำในวันนี้เพื่อเอ่อเปลี่ยน ผลที่จะเกิดขึ้นตามมาในวันข้างหน้าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็การอ่านไพ่ของเรานะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ timeless นะคะ เมื่อคุณเปิดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ผลของไพ่จะมีอายุประมาณ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนั่นเองค่ะ การอ่านไพ่ของเราจะอ่านไพ่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่จำเพาะเจาะจง แล้วก็ไม่ได้กำหนดหัวข้อเป็นสำคัญค่ะ โดยจะดูว่าเนื้อความทั้งหมดของไพ่นั้นขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อคำแนะนำของเราทุกๆคำเนี่ย คุณสามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องต่างๆของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน การเรียน ความรักต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นที่ เอ่อ ความหมายตามหน้าไพ่ ถ้าสมมติหน้าไพ่ขึ้นเรื่องงานขึ้นมาเยอะเนี่ย ก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ ว่าคุณจะเอาไปปรับใช้แต่เรื่องงานของคุณได้เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่สำหรับคนหมู่มากเนาะ เป็นสำหรับสาธารณะนะคะ ดังนั้นพลังงานของคนเหตุการณ์ของคนที่เจอในเรื่องต่างๆเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีลักษณะคล้ายคลึงมาทางนี้ก็สามารถปรับไปใช้ได้นั่นเองค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่า การอ่านไพ่ของเราจะเป็นจุดสะดุดเล็กๆที่ทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค เรามาเริ่มการอ่านไพ่วันนี้เลยนะคะ รอบนี้เนี่ยเราได้ไพ่มาใหม่สองสำรับนะคะ ก็คือ ไพ่ลายสไตรเดอร์นะคะ ตอนนี้แต่ว่างบน้อยเนาะก็ได้แต่เอ่อไพ่น้อยๆ อันอันเล็กๆเนาะ แต่ว่าเราใช้ของถูกลิขสิทธิ์เสมอนะ เพราะว่ามันเสียจรรยาบรรณมากถ้าคุณจะเอาไพ่แบบ ไพ่จีนไพ่ก๊อปมาใช้ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เรียกเก็บเงินเนี่ยเราว่าเสียจรรยาบรรณสุดๆนะคะ แล้วก็มีไพ่มินิอันนึงเป็น Isis Oracle นะคะ ไพ่เราได้เลือกไว้ให้แล้วนะคะ สิบใบไพ่ทาโร่วันนี้ขึ้นมา ค่อนข้างเครียดจริงๆเมื่อวานแอบลองเปิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เอ่อไพ่แทบจะคล้ายกับที่เปิดวันนี้เลยเนาะ ก็เป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าไพ่ร้ายขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าร้ายที่สุดเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แล้วก็เป็นในเชิงแบบต้นร้ายปลายดีนะคะ ซึ่งแบบเปิดเปิดมาก็แอบสบายใจนิดนึงนะคะ เรามองว่าพลังงานของคุณเนี่ยมีความ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับ อะไรหลาย ๆ อย่างมี ความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจเข้ามาพัวพันกับชีวิตคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือไพ่แทบจะเป็นใบแรก ๆ เลยขึ้นเกี่ยวกับเอ่อ <coughs> การโกง การถูกหลอกลวง การไม่จริงใจนะคะ หรือว่าไพ่ Seven of Swords นั่นเองนะคะ ปกติจะไปในเชิงนั้นนะคะ ถ้าขึ้นคู่กับไพ่ร้ายอื่นๆ แต่ถ้าขึ้นคู่กับไพ่ดีเนี่ย ตัวนี้มันก็จะหมายถึงเรื่องของการใช้เล่ห์กลใช้ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ แต่เนื่องจากไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็น Nine of Swords นะคะ ก็คือ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ความคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ ซึ่งเราเลยมองว่าไพ่ใบนี้เอ่อไพ่ เจ็ดดาบเนี่ย มันจะมีความหมายใกล้เคียงไปกับทางเรื่องของเอ่อ ความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจมากกว่า เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องอะไรในชีวิตของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังเผชิญเรื่องเรื่องนี้อยู่เนี่ย เอ่อแสดงว่าคลิปนี้เนี่ยคือคลิปของคุณนั่นเองนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาเนี่ยใบแรกเลยเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตไม่ใช่ชีวิตเอ่อ บุคลิกลักษณะนิสัยของคุณพลังงานของคุณในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่ เอ่อพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะ พร้อมที่จะสู้ไปข้างหน้าพร้อมลุยยังมี energy อยู่แต่ก็เหนื่อยล้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่พลังงานที่แข็งมาก เนื่องจากว่ามันเป็นอัศวินถ้วยเนาะก็คือธาตุน้ำธาตุน้ำมันมันจะมีลักษณะเหมือนกับว่า เออ โอนอ่อนหนึ่งไม่ได้แบบว่าหัวแข็งไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ว่า ใครจะว่าอะไรฉันมาฉันก็ไม่สนฉันจะเถียงฉันไม่สนแต่ว่าพอมันเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนไปตามน้ำอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นพลังงานของอัศวินโอเคคุณมี energy เยอะมากก็จริงแต่ว่าอัศวินเนี่ยมันยังก็ยังเป็นรองไพ่ที่เป็นไพ่ควีนไพ่คิงอยู่นะคะเรามองว่าสถานการณ์ของคุณก็มีคน หรืองานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่เหนือกว่านะที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณที่ส่งผลให้คุณเหมือนกับเกิดความรู้สึกนี้นะคะ หรือถ้าใครบอกว่าเป็นเอ่อเจ้านายเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจนะคะ พลังงานที่เหนือกว่าคุณตรงนี้ก็จะหมายถึงลูกค้าหรือคู่ค้าของคุณหรือคู่กรณีของคุณนั่นเองนะคะ อืม แล้วพอไพ่ Nine of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของความเครียดนะคะ ความเครียดสะสม เอ่อมองว่าโอเคสถานการณ์มันก็เครียดอยู่ประมาณนึงอะเนาะ แต่ว่าพอ Nine of Swords ขึ้นเนี่ย คือคุณไปเบิ้ลมันไปอีกนะคะ คืออาจคุณอาจจะเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นพลังงานธาตุน้ำด้วยนะคะ อ่า แล้ว <coughs> พูดถึงพลังงานธาตุน้ำ ไพ่ Queen of Cups ขึ้นด้วยใบต่อมา เรามองว่าบางทีคุณไปบวกบวกพลังงานลบให้ตัวเองมากเกินไปนะคะ ไพ่ก็เตือนนิดนึงว่าขอให้คุณอย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันเกินกว่าเหตุ หรือว่าคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบอย่างเดียวซะทีเดียวนะคะ เอ่อ การคิดในแง่ลบหรือว่าการคิดในแง่ร้ายไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันดีทำให้เราได้เตรียมตัวเนาะ เหมือนมีแผน B หรือแผน B อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแผนสำรองว่าถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นเรามีวิธีรับมืออย่างไรแบบนี้ดีนะคะ แต่ว่าการที่พอ Nine of Swords แล้วก็ขึ้นคู่กับ Queen of Cups ก็คือไพ่ไพ่ Drama Queen ขึ้นมาเนี่ย คือเหมือนคุณไปบวกเยอะเกินไป อย่างเช่นมันมีด้าน ด้าน เอ่อ มีทางที่ดีด้วย แล้วก็อาจจะ เอ่อ มีทางที่ร้ายด้วย แต่คุณจะแบบเหมือนกับว่าเอาใจไปผูกติดว่ามันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลย มันจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้แน่เลยนะคะ คุณไม่ได้มองไปในทางที่ความเป็นไปได้อีกทางหนึ่งเลยนะคะ เราพูดในกรณีที่มันก็มีโอกาสเกิด ห้าสิบห้าสิบ ได้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นั่นเองนะคะ เหมือนไพ่จะเตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ Queen of Cups ขึ้นมาพร้อมกับ Nine of Cups เนี่ยเรามองว่า เอ่อ ส่วนดีของคุณคือคุณเป็นคนใจเย็นประมาณนึงนะคะ ในการ ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะแก้ปัญหานะคะ ซึ่งมันโอเคมากนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าใครที่มาฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นธาตุไฟธาตุลมนะคะ ค่อนข้างใจร้อนเนี่ยไพ่ก็ขึ้นเตือนว่าใจเย็นๆนะคะ ใจร่มๆนะคะ อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนค่าย อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเกินไป ใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ อืม แล้วก็ Eight of Pentacles ขึ้นใบต่อมาเนี่ย Eight of Pentacles ปกติไพ่เอ่อ Rider Waite เนี่ย หน้าไพ่ Common มันจะพูดถึงเรื่องของการก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ความพยายาม ความขยันแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ว่า <coughs> หน้าไพ่ของสำรับนี้นี่ดูคล้ายๆคนถูกกระทำนิดนึงนะคะ เป็นสาวน้อยนั่งอยู่มุมห้องนะคะ เราก็เลยมองว่าในกรณีเนี้ยที่บอกว่ามีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่ซื่อตรง หรือว่าการ เอ่อ ถูก เอ่อ การเอารัดเอาเปรียบเนี่ย คุณเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่านะคะ แล้วเราก็มองว่าถ้าไปตีคู่กันในความหมายเดิมก็ไพ่แนะนำว่า อืม อย่าพึ่ง ยังไงอะ เอ่อ ให้ ให้ ให้ปล่อยเป็ดตามน้ำไปก่อนนะคะ ถ้ามันมีอะไรอึดอัดข้องใจขึ้นมาจริงๆ ไพ่แนะนำตอนนี้ว่า เอ่อ เหมือนกับว่า ต้องก้มหน้าก้มตาทำไปก่อนนะคะ มันอาจจะแย่หน่อยนะคะ ในในช่วงแรกๆนะคะ เอ่อ ในที่นี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะสมมติเป็นพนักงานเข้ามาใหม่ ได้งานใหม่เข้ามาในบริษัทใหม่อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะโดนเหมือนกับถูกใช้งานเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเด็กเนาะ ผู้ใหญ่ก็แบบแหมมีคนเข้ามาแล้วจะได้แบ่งเบาภาระฉันสักทีอาจจะ มอบหมายงานให้คุณเยอะเกินไปนะคะ เยอะเกินกว่าหน้าที่หรือ job description ที่คุณสมัครเข้ามาตอนแรกนะคะ หรือว่างานนอกเหนือจากข้อตกลงข้อสัญญาเนี่ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเนี่ย ให้ <coughs> แนะนำว่าช่วงนี้อดทนไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยหลายๆอย่าง ถ้าคุณไม่ไหวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าไพ่เซตที่ขึ้นมาหลังจากที่คุณทำงานหนัก ก็คือไพ่ Ten of Wands ก็คือไพ่เป็นปกติเนี่ย จะหมายถึงการทำงานหนักนะคะ การแบกรับภาระหน้าที่อะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างหนักปัญหาชีวิตปัญหาอะไรค่อนข้างหนักเนี่ย เรามองว่า อืม เอ่อ หลังจาก เรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย หลังจากช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะว่าไพ่หลังจากนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อ๋อ เราพูดแบบเนี้ย พูดว่าให้ไหลตามน้ำหรือก้มหน้าก้มตาทำไปก่อน ไม่ได้หมายความว่าให้คุณก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าอย่าเพิ่งวู่วาม อย่าเพิ่งแบบเหมือนทำตัวเป็นเด็กดื้อเกินไป หรืออย่าเพิ่ง ในอีกในหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของคดีความ ถ้าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันหมายถึงเออเรื่องของการฉ้อโกงอะไรอย่างนี้จริงๆนะคะ แล้วมันเกิดคดีความขึ้นไม่ได้หมายความว่าให้คุณเงียบแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยปล่อยให้ถูกเขาโกงไปไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ไพ่หมายถึงว่าอย่าเพิ่งกระโตกกระตากอะไรไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แจ้งความซะนะคะ ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ แล้วก็เอ่อ อย่าใช้อารมณ์นะคะ มันไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวทัวร์ลงนะคะ สังคมจะมองว่าเราเป็นฝ่ายผิดแทนนะคะ เราต้องทำตัวเป็นนางเอกนะคะ อย่าทำตัวเป็นตัวร้ายหรือนางอิจฉา เราต้องแบบร้ายลึกอะไรอย่างงี้นะคะ ไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งแหวกหญ้าให้งูตื่น เป็นประมาณนี้มากกว่านะคะ โอเค แล้วไพ่หลังจากการทำงานหนักที่เราบอกหรือว่า เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าคุณ อาจจะต้อง ตกเป็นอันนี้นิดนึงเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น เอ่อ มีพลังงานน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่คุณถ้าคุณพยายามตามจีบใคร คุณอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะหน่อย ตามจีบเยอะหน่อยนะคะ ไพ่ Seven of Swords อาจจะหมายถึงว่า เอ่อ มีคู่แข่งเยอะนะคะ หรือว่า เอ่อ เขายังมองว่าคุณยังด้อยกว่าเขานะคะ หมายถึงว่าสินยังไม่เสมอกันอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากได้เขาคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะ เอ่อ เดินหน้าไปข้างหน้าตลอดเวลา แต่ว่าอย่าใช้ พลังงานของธาตุไฟ เพราะว่าพลังงานของธาตุน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่บอกว่าให้ ไปเรื่อยๆแต่อย่าหายนะคะแต่ว่าอย่ารุกหนักเกินไปแบบนี้นะคะหลังจากที่คุณทำงานอย่างหนักในความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อเมื่อเขายอมรับแล้วนะคะ ทุกอย่างมันก็จะมั่นคงขึ้นเพราะว่าใบต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้เท้าซึ่งไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย จะตีความได้ถึงความมั่นคงนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือจะเจอเนื้อคู่ที่อยู่กันเหมือนกับยาวนานนะคะแต่ว่าตีมาจากเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็หมายความว่าถ้าเขายอมรับคุณขึ้นมาแล้วทีนี้ความสัมพันธ์มันจะไปได้ค่อนข้างยาวนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องการงานที่เกิดมาตั้งแต่ต้นหรือว่าเรื่อง หนักๆที่เราเกิดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะหมายความว่าหลังจากที่คุณถูกยอมรับแล้ว อ่าหรือพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเราในระยะยาวนะคะเนื่องจากว่าสีไม้เท้าที่เราบอกไปตอนต้นว่าหมายถึงความมั่นคงนะคะความมั่นคงก็คือการที่มีอะไรเข้ามาสั่นคลอนมันได้ยากนะคะแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นค่อนข้างยืนยาวนั่นเอง อย่างถ้าคุณเข้าไปในบริษัท ใหม่ๆอ่ะที่เราบอกยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะก็หมายความว่าถ้าเขายอมรับในความสามารถของคุณแล้วเนี่ยเอ่อคุณจะอยู่ในนั้นได้ ยาวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เอ่อทุกคนให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณมากทีเดียวนะคะประมาณนี้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนาะเราก็ไม่อยากจะให้อืม ไม่อยากจะให้เหมือนกับ เราต้องอดทนกับสิ่งที่เราไม่โอเคกับมันตลอดไปมันเราว่ามันไม่มันไม่ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราไม่ได้เห็นว่า ส่วนตัวประสบการณ์เนาะความพยายามไม่ได้ทำให้เราสำเร็จเสมอไปบางทีความพยายามทำให้เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเออโอเคเออเองเก่งเว้ยเองทำได้นะเองรอดพ้นผ่านมาได้แต่ว่าถ้ามันบั่นทอนมากๆจริงๆก็อย่าไปอยู่กับมันค่ะแต่ว่าอยากให้ลองก่อนเนาะแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะตัวเรามันไปได้ไกลกว่าที่เราคิดเวลาเราท้อเราเหนื่อยแต่ว่าเราถีบตัวเองขึ้นไปอะเราอยากให้มันเสร็จงาน งานนึงหรือถ้ามันเป็นสัญญาของงานเช่นเอ่อ ทำโปรกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนเนี่ยเราอยากให้คุณผ่านไปให้ได้ก่อนเพราะว่าการที่มันเปลี่ยนจากอะไรสักอย่างนึงอะขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆอะมัน มันยังไม่ชินเนาะตัวเราเองยังไม่ชินทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนะคะจริงๆเราอาจจะผ่านมันไปได้นะอดทนผ่านมันไปก่อนนะคะแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยเราผ่านมาหลายเรื่องแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆแต่เมื่อไปถึงจุดจุดนึงแล้วเรารู้ว่าอ่ะมันไม่ค่อยโอเคนะโอเคเราพิสูจน์ตัวเองผ่านมาได้แต่ว่าหัวหน้าไม่โอเคเพื่อนร่วมงานไม่โอเคนะคะก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปยึดติดกับเรื่องนั้นนะคะเอาตัวเองออกมาแต่ว่าพอไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นพูดถึงเรื่องของความมั่นคงก็คือว่า ถ้าคุณจะออกจากงานคุณควรจะมีอะไรรองรับที่มั่นคงก่อนหมายความว่าคุณมีอะไรรองรับคุณแน่ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่ไหวออกเลยอย่างนี้นะคะ อยากให้สมัครงานที่ใหม่ก่อนให้มันได้ก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะไพ่แนะนำไปในเชิงนี้มากกว่า หรือถ้ามันอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจริงๆไพ่ก็หมายความว่า ให้คุณมีฐานการเงินหรือว่าฐานของต้นทุนที่มั่นคงมากพอเสียก่อนนะคะ ค่อยออกมานั่นเองอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจเนาะจะไม่ค่อยเหมือนกับไพ่ พลังงานคลิปก่อนๆที่มันเหมือนกับขึ้นมาว่าทำไปเลยนะคะถ้าไม่เริ่มก็จะไม่เห็นทางแต่ว่าถ้าเป็นคนกลุ่มนี้นะเรามองว่าเออให้ให้มั่นคงก่อนนะคะตัว Seven of Swords เจ็ดดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงหนี้สินด้วยก็ได้ถ้าคุณคิดว่างานที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเหนื่อยมันออก บางคนอาจจะเรียนชั้นสูงๆเนาะเรารู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าไม่ไหวอยากจะออกเลยไม่ไหวแล้วบางคนเรียนโทเรียนเอกอะไรแบบเนี้ย อืมไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำว่าคุณต้องเห็นลู่ทางในอนาคตของคุณก่อนถ้าคุณไม่จบตรงเนี้ยมันส่งผลกระทบต่อคุณมากไหมนะคะแล้วก็ เอ่อถ้าคุณคิดว่าโอเคคุณเจองานที่คุณสนใจแล้วคุณคิดว่าจะไปสมัครงานแล้วมันโอเคกว่าการที่คุณจะ เสียเวลาเรียนต่อไปอีกเป็นปีๆมันบั่นทอนมากแล้วเราก็จะพลาดงานเนี้ยโอเคอันเนี้ยไพ่แนะนำว่าออกออกเลยออกได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยไพ่แนะนำให้อดทนไปก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบอาจจะหมายถึงหนี้สินด้วยนะคะไพ่เตือนว่าถ้าคุณ มีหนี้สินหรือว่ามีอะไร เอ่ออยู่ก่อนทำให้เหมือนกับว่า เอ่อเหมือนใช้มาแล้วต้องจ่ายไปอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะ ลุกขึ้นมา เอ่อเปลี่ยนแปลงหรือว่าออกจากอะไรบางอย่างที่ที่มันมีสภาพที่โอเคอยู่ตอนนี้ไพ่ก็อยากให้คุณเหมือน อดทนไปก่อนกว่าจะเคลียร์เรื่องเก่าๆได้ก่อนนะคะอะไรแบบเนี้ยถ้าสมมุติคุณมีหนี้ของคุณอยู่เยอะมากต้องผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วยังจะเอาเงินอยากจะลงทุนไปเปิดร้านกาแฟอะไรอีกแล้วมันชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยไพ่ก็เตือนว่าอย่าพึ่งนะคะหรือใครอยากจะลงทุนซื้ออะไรนะคะซื้อ เอ่อหุ้นซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อ เป็นการลงทุนเนี่ยไพ่บอกว่าให้ดูก่อนว่าคุณสามารถหมุนเงินได้จริงๆหรือเปล่านะไม่งั้นคุณอาจจะเออ เหมือนกับ ไม่พร้อมอะแล้วพอคุณทำไปแล้วมันกลายเป็นว่ามันจะแทนที่มันจะสร้างกำไรให้เราอะมันกลายเป็นว่า เออมันไปทำให้เราขาดทุนแทนอะไรแบบนี้นะคะไพ่ก็ขึ้นเตือนประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณเคลียร์ทุกอย่างได้หมดแล้วเนี่ยเราค่อย เอ่อซื้อค่อยลงทุนอะไรต่อจากเนี้ยมันถึงจะโอเคแล้วก็มั่นคงกว่านะคะ อ่าไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่ Seven of Wands นะคะไพ่ Seven of Wands เนี่ยบางทีมันก็จะหมายถึงการสู้หลังชนฝานะคะแต่เรามองว่ามันขึ้นหลังจาก Four of Wands มาแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็น เอ่อ จุดที่คุณอยู่สูงสุดแล้วนะคะหลังจากที่คุณฝ่าฟันทุกอย่างมาได้นะคะคุณจะได้มองเห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นนะคะที่ไพ่บอกว่า เอ่อก่อนที่มันจะจบ เรื่องเนี้ยเรื่องที่มันหนักๆเนี่ยคุณอาจจะต้องก้มหน้าก้มตาทำนิดนึงนะคะแต่ว่าพอหลังจบมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมั่นคงแล้วเนี่ยอืมไพ่ เอ่อเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาก็เลยหมายความว่าคุณจะได้เหมือนขึ้นไปอยู่ในจุดบนของห่วงโซ่อาหารบ้างแล้วนะคะ ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำมากขึ้นมีอิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ Knight of Wands ขึ้นนะคะ ตอนแรกพลังงานของคุณเป็น Knight of Cups นะคะ ก็คือเป็นพลังงานที่ เออเป็นอัศวินที่อ่อนโยนนิดนึงนะคะ แบบว่ายังพลังงานยังไม่แรงมากนะคะ พอมันผ่านพ้นเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย อัศวินของคุณเปลี่ยนเป็นอัศวินธาตุไฟทันทีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะก้าวก้าวหน้าได้ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ก้าวกระโดดอะไรแบบนี้นะคะ ไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อืม แล้วก็ใบต่อมายังเป็น The Magician อีกก็คือว่าทีเนี้ย เหมือนพอคุณสั่งสมประสบการณ์อดทนจนมันผ่านมาได้ คุณจะมีประสบการณ์อะไรเยอะมากนะคะ The Magician หมายถึงบุคคลที่มีศักยภาพในหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะคะ นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องที่ตัวเองถนัดแล้วก็ยังสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่า เออไพ่ The Magician นี่คือบุคคลที่แบบเล่นแร่แปรธาตุเนาะรู้เข้าใจระบบธาตุทั้งหมด อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่ามีความสามารถค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ โอเค เรามองอะไรไม่เห็นจากหน้าไพ่ทาโร่แล้วนะคะ อย่างที่เราบอกว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นไพ่แบบต้นร้ายปลายดีนะคะ ไพ่อยากให้คุณอดทนก่อน หรือใช้ความใจเย็นในการแก้ปัญหามากกว่านะคะ อย่าเพิ่งแหวกหญ้าให้งูตื่นนะคะ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ อ่าลองเปิดไพ่เอ่อ Oracle กันนะคะ เป็นไพ่ชุด Isis นะคะ เราเปิดมาเราตกใจมากเลย เราบอกว่า เออเวลาทุกครั้งที่เราจะเปิดไพ่ Oracle เราก็จะอธิษฐานว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็เอ่อจากเรื่องราวของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็น Truth Unveiled นะคะ <laughs> There are times when appearance of people, places and things are deceptive นะคะ You will sense this when something feels uncomfortable within you. When you notice feelings of anxiety or doubt within you, you may think there is something wrong with you, but actually you are intuitively sensing that all is not as it appears to be. Trust what you feel, not what you not what appears to be นะคะ คือแบบมันตรงมากนะคะ คือไพ่บอกว่าคุณเนี่ยอาจจะมีเซนส์นะคะ ว่าเออมันมีอะไรแปลกๆ มันมีฮั่นอย่างนะคะ มันมีอะไรสักอย่างอยู่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่เห็นนะคะ มันไปตรงกับไพ่เจ็ดเจ็ดไม้เท้ามากเลยนะคะ เอ้ยเจ็ดไม้เท้าเจ็ดดาบมากเลยนะคะ พูดถึงความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงนั่นเองนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าเซนส์ของคุณเนี่ยมันถูกแล้ว บางทีคุณอาจจะมีเซนส์แต่คุณคิดว่า อืม คงไม่ใช่มั้ง แต่จริงๆแล้วเซนส์ของคุณเนี่ยบอกได้ถูกแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าให้เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกมากกว่าสิ่งที่มัน สิ่งที่คุณเห็นอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครตังหงิดตังหงิดว่า เอ๊ะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้า ไม่ได้เป็นแบบที่เห็นเนาะดูแบบว่า เข้ามาดีนะคะแต่เราไม่รู้ว่าลับหลังเขาเป็นอะไรแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีเซนส์ว่าเออคนคนนี้มีอะไรแปลกๆอยู่เหมือนเขาดูจะเสแสร้งอะไรอย่างเงี้ยไพ่ขึ้นว่าอืม ก็น่าจะจริงนะให้ระวังไว้อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะคือวันนี้เราเปิดไพ่ Oracle แค่ใบเดียวเนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็พลังงานค่อนข้างแรงค่ะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเรามากๆนะคะหลังๆวิวมันน้อยมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราขอให้ เอ่อข้อความถึงคนที่ต้องการมันจริงๆก็พอนะคะขอบคุณหลายๆคนที่ดูจนจบคลิปนะคะแล้วก็หากใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะติชมได้นะคะแต่ว่าอย่าใช้คำด่าที่รุนแรงนะคะที่มันเกินเกินความจำเป็นเกินขอบเขตของพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันก็โอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนบ๊ายบาย